โอเค คือ เห็นแล้วแบบ ทำไมไม่ใช้เครื่องมือช่วยบ้าง ซึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดู ว่ามันทำได้ง่ายมาก อ่ะดู เราจะขอใช้
เขียวใหม่ สูตรปรับปรุงใหม่
Quillbot แล้วกัน
ถึงไม่ได้สระผม
อันนี้คือ
ก็ เรื่องดราม่า
ประการแรกคือเราจะ
ก็ยังนุ่มสวยหอมกลิ่นหอม
สรุปที่มันเป็นภาษาอังกฤษก่อนเนาะ ว่า
ผมยาวนาน รีจอยสูตรปรับปรุงใหม่
ไหนเอาอะไรดี โอ้ยอันนี้ก็เป็นซ่อนกันอยู่ ลองดูซิ Quillbot โอเค go ทีนี้จากตรงนี้เราก็ใส่มา สรุปก่อนเนาะ paste text ปาบ มันเป็นคำอย่างนี้ อันนี้มันเกินไปหน่อย เราตัดจากที่คำว่า yet เนาะ ปั๊บ paraphrase ซะ หลังจากนั้นอ่ะให้มันเลอะให้มันมากกว่านี้หน่อย
ฉีดยุงแบบนี้เลย
นะเนี่ยมันก็จะย่อลงมาละระดับหนึ่ง แล้วก็ใช้คำใหม่ นะที่เราแบบ
นานถึง12 ชั่วโมง
น่าจะเข้าใจง่ายขึ้น เสร็จแล้วก็ we enjoy อันนี้มันจะเสริมว่าใช้คำอะไรยังไงแต่มันเป็นเรื่องของ paraphrase ทีนี้ copy เอาไปช่วยใน translate ซึ่งปัจจุบันนี้การ Google Translate มันก็ดีมากละ อันนี้เป็นสลับกัน ก็ ใส่ไฟล์ไหนดี เดี๋ยวเรา สรุปให้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแล้วกันนะ จะได้ง่ายขึ้น ปั๊บ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
อันไหน เพื่อ
สามีภรรยาคู่หนึ่ง
คือเราต้อง ใส่ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อตรวจสอบว่า
วะและบัวลวี ที่ เคมีไม่ดีนะ
ใจความมันตรงกันไหม
ทำแฟนเคมีไปไกลมากจริงๆแต่ล่าสุดคนบัวอยากขอให้แฟนๆมาช่วยกันออกแรงให้กำลังใจบอลกับชาวมิตรเยอะๆเลยค่ะ
นะ ปั๊บ เสร็จแล้ว ใส่ไว้
จับมือกันมาจนถึง
ทำแบบนี้ก่อน
ที่สุดของความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาแล้วจากตอนนี้ไป
นี่คือสิ่งที่เราทำโดยปกติ เสร็จแล้วต่อไป
ทุกนาที
มา จะทำให้
บัวของตัวเองเลยค่ะ
ไม่จบเลย เสร็จแล้วมัน yet เนาะที่คำว่า yet อ๋อจริงๆต้องย่อหน้านี้ปั๊บ
ว่าเป็นตัวแทนของ
เสร็จแล้วก็ไปที่ Quillbot paraphrase มันซะ
อาจารย์เนี่ย มีปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์จากสามีภรรยา
ลบอันนี้
สามีกับแฟนอ่อนเองนะครับที่สุดท้ายแล้วมันจะจบลงหรือว่าจะไปต่อได้ยังไงก็ติดตามนะครับแล้ว
เสร็จแล้ว อันนี้มันยังไม่พอเนื้อหามันยังไม่จบ
ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนที่เริ่มมีปัญหากันเรื่องสั่นคลอนปัญหาระหว่างครอบครัวพี่สาวหรือว่า
มันให้ทำยังไงอีก มา such
การตามตัวคนที่ทำร้ายกันถอดประสาทมีปัญหาต่างๆรุมเร้าตัวกันตอนนี้ก็น่ารักเป็นความเข้มข้นมาก
ตึ้งตึ้งตึ้ง
ถ้าได้ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ของมุกกับซันค่ะ
แล้วก็ไปที่ อันนี้
คือมันถึงที่สุดแล้วจริงๆจนเขาจะต้องลุกช่วยทำอะไรบางอย่าง
อีกครั้ง ออกเกินมาเนาะ เกินมา
แล้วการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสิน
ก็จะเป็น how serious is
ใจครั้งยิ่งใหญ่ของเขาแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ตรงไหน how serious is
ยาก ความระทึก ต้องรอดูในละคร
อ๋อทำไมมันไปโน่นล่ะ
บอกว่าเขาเล่นเก่ง
ไม่เอาไม่เอาตั้งแต่ how serious is
มากๆนะครับคือ เขาจะเป็นเหมือนเป็น partner ที่ดีคือ partner หลักเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบระหว่างสามีภรรยาที่
เกิน คือถ้าเราซื้อมันจะ
จะไปต่อ
สามารถใช้คำที่เยอะได้แต่มันก็ไม่ดีกับการที่
หรือว่าจบลงเนี่ย partner ที่ส่งอารมณ์ได้ดีมากๆทำการบ้านมาดีมากๆต้องเล่นต่อตรง
เราจะ paraphrase แล้วเนาะ
มาก
ก็ต้องชมเขานะคะว่าเขาเก่งมากๆแล้วก็ทำได้ดีมากๆคือมันต้องมองตาแล้วรู้ใจกันนะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเขาเป็น
เสร็จแล้ว ไงอีก แบบ
partner ที่ดีต่อกัน
<laughs> นี่หอย mobile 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 มาจากไหน
ตั้งใจมากแล้วก็เล่นเก่งมากความธรรมชาติทุกอย่างดีหมดเลย
คืออะไร individual scores of mobility
ทุกอย่างเลยครับยอมรับว่าสองคนนี้เก่งมาก
not mobility and อะไรอ่ะ
ก็สำหรับคนก็อยากจะบอกว่าเก่งมากๆค่ะ
อ๋อเพราะว่ามันไม่มีคอมมา มันมีคอมมาแล้วมันมีคำเกินมาโอเค copy ไป
ส่วนถ้าจะฝากถึงชาลันทรก็ เหนื่อยใจมากๆค่ะ
ใช้ใน Google Translate ปึ๊บ
ปากแข็งอะไรขนาดนี้รักนะแต่ไม่แสดงออกเดี๋ยวไว้คราวหลังซื้อไม้บรรทัดไปให้จ้ะจะได้คมกันไปสักที
เสร็จแล้วก็ อ๋อคำนี้คำเดิมเนาะเราไปตัดอันเก่า
นะ
บอกเลยนะว่า
ป้าบ
มนุษย์
เสร็จแล้วก็
ยังไงก็รัก
เมื่อกี้
ก่อนนะ
ไหนๆล่ะ
เหตุผลของมนุษย์นะครับผมฝากเชียร์มนุษย์ด้วยคนเลย
เกือบ4
ฝากเชียร์นะครับข่าวด้วยนะครับตอนนี้กำลังสนุกเข้มข้นเลยนะครับ
ศตวรรษ
คือดูแล้วอาจจะขัดใจเราบ้างแต่ว่ายังไงก็ฝาก
ไว้ได้ ภาพ
ชาวมุกด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็นักแสดงทุกคนจนจบเลยนะครับผม
เสร็จแล้วก็
เวลานี้ไม่มีใครน่าจะได้อิสรภาพเท่ากับเต้
อะไรอีกมาต่อให้
น้องพิชยะในละครสองเสน่หาแล้วค่ะ
อันนี้ก็
เพราะนับวันสาวน้ำหนึ่งยิ่งกักขังหน่วงเหนี่ยวขั้นสุด
อันนี้ สักถึงตรงนี้แล้วกันมันจะไม่ได้เกิน
แต่ตอนต่อไปรับรองว่าแฟนๆจะได้อึ้งกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเต้
อีกละ ฉันไม่เอาทั้งหน้านั้น
ที่จะมาร่วมมือกับเดือนหยาดกระทำการสุดร้ายกาจถึงขนาดหนุ่มป๊อปต้องรีบอ้อนชาว
เอาตรงนี้ก่อน นะฮะเพื่อที่จะ
บันเทิงว่าตัวจริงนิสัยไม่เหมือนเต้ปรมินทร์นะคะ
จริงๆแล้วมันขั้นตอนนี้ไม่ต้องทำก็ได้
ก็โดนด่าเยอะเหมือนกันนะว่าแบบว่าเลวมากเลยทำแบบนี้กับผู้หญิงได้ยังไงเล่นแบบตีบทแตกมากอะไรเงี้ยแต่ในคอมเมนต์ก็
ไปที่ขั้นตอนแปลเลยเนาะ แล้วก็
ตอนที่เข้าฉากคิมเบอร์รี่ก็มีเขาบอกว่าเคมีดีอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นโดนด่านะที่เขาด่าเยอะก็แปลว่าเราแสดงว่าเราเล่นได้ดีนะก็เลยว่าโอเคขอบคุณนะครับที่ด่าเข้ามาหรือว่าเราประสบความสำเร็จในการแสดงตัวถึงที่เป็นเป้เลวแบบนี้แหละ
เดี๋ยวต้องทำยังไง In another study เดี๋ยวแป๊บ ขอใส่อันนี้เก็บไว้ก่อน
ที่ร้ายแบบนี้
จะได้ดูว่า
ก็ขอบคุณทุกคนแต่ว่า ถ้ามาดูในช่อง YouTube ก็อย่าด่ากันนะ อย่าด่าเป้
ใส่นี้ แล้วก็เป็น
ก็ต้องคนนะ
after
ไปดูเรื่องราวนอกจอของกระทิงสุมอารมณ์มาขยี้สองสาวน่ารักน่ารักกับช่วง รื่องนี้ต้องขยี้กับสาย
แป๊บหนึ่งนะ
ฟ้าเลยค่ะ
โอเค แล้วก็เมื่อกี้มัน in another study แล้วก็อันนี้มันถึงไหน เช็คมันหน่อย transfer ถึงคำว่า
โอ้โหปกติไม่ค่อยต้องกินสูงเหมือนกันนะเนี่ยสูงเท่าไหร่คะ
grave transfer ถึง grave transfer transfer ใน grave
อยากรู้เลยค่ะว่า
อ่าฮะ search ก็ได้ transfer
ความสูงระดับนี้ทำอะไรได้บ้าง
transfer อันนี้ไง
ขอหน่อยนะคะ
เจอตัวนี้แล้วจบที่คำว่า grave นะ grave อยู่ไหนถึงตรงนี้ ประมาณมาถึงนี้ transfer โอเค the same มันอยู่ด้วยกันปั๊บใช้เครื่องมือช่วย activities อันนี้เอาไป เสร็จแล้ว after 3 months ขอ paraphrase รู้สึกแบบเป็นคนที่อะไร plagiarizing ยาก <laughs> รู้สึกแบบไม่โอเค Then
สามารถกระโดด
after 3 months
ได้ประมาณเท่าไหร่
paraphrase ให้ใหม่มันจะได้ดูไม่เป็นแบบภาษาของตัวเองอ่ะมันจะไม่ดูว่าก๊อปเข้ามา <laughs> ทั้งที่จริงๆก็ก๊อปแหละนะก๊อปวางไปใส่อันนี้ใหม่ เอ๊ะเมื่อกี้ก๊อปปี้ไปยังปัญหาร้ายแรงลืมปัญหาร้ายแรงเอายังไม่
อ่าเหรียญทองนี้
ปัญหาร้ายแรงแบบสิ
ยังไงวิธีช่วยยังไง
นะภาพแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปที่อะไรเมื่อกี้ประโยคว่าอะไร after 3 months ใช่ไหม in another study in another study โอเคเสร็จแล้วก็ไปในการศึกษาอื่น
เนี่ย
แล้วไงไหนละสีแดงเนาะก็คราวนี้ก็มาดู
จอของบันทึกของเรากันไปแล้วเราไปดูเรื่องในจอของสองคู่พระนางอเล็กธีรเดชน้ำตาลวิจักขณาว่าที่สมรงและบัว
เจอ ภาพ ไป paraphrase ก่อน
ในละครแคนรักสลับตากันเลยค่ะ
reduce อะไรมากมายมันจบที่ adults adults ไป
รายงาน
paraphrase นะ
ทั้งคนงานทั้งไฟและป่าเจ้า ชนและ 10 จังหวัดภาคใต้ที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 จำนวนมากเป็นเวลา1
รอแป๊บนึง
เดือนพร้อมชี้แจงผู้ประกอบการขอความร่วมมืองดเคลื่อนย้ายแรงงานทั้งหมดโดยในช่วงปิดนั้นจะมีมาตรการเยียวยาให้ 50% ของค่าจ้าง
Vasomotor
มั่นใจมาตรการนี้จะไม่ทำให้แรงงานหนีออกไปต่างจังหวัดเพราะจะดูแลทั้งเรื่องอาหารและที่พัก
disease loss เขาเปลี่ยนคำให้ นะดี แต่ถึงเวลาเราก็ต้องตรวจสอบอีกทีนึงนะ
และจะขอกำลังตำรวจเข้าไปดูแลในแต่ละแคมป์ในช่วงเวลา
โอเค then
นี้
มันถึงคำว่าอะไร
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
the
-19 ระลอกนี้มีผู้ตั้งครรภ์ติดเชื้อมากกว่าระลอกที่ผ่านมา
เราไม่ถึงคำว่า the ด้วยซ้ำไป จำไม่ได้ละ อ่ะค่อยว่ากัน
ติดเชื้อแล้ว 502 รายแม่เสียชีวิตแล้ว 10 ราย
ต่อไป
เสียชีวิต 4 ราย
จากประโยคนี้
กลุ่มที่มีความเสี่ยงเป็นกลุ่มที่
ก็เอาไปแปลซะ
8 ต่อจาก 10 กลุ่มโรคเสี่ยงวอนช่วยพิจารณาให้เป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มแรกๆ ภรรยาหลวงที่สมรสบุกมาแต่งงานสามียกตำรวจเอกกับฝีมือเปิดใจหลังศาลมีคำสั่งคดีดังกล่าวชำระค่าทดแทน
แล้วก็ อันนี้
200,000 บาท
จบที่
ระบุนำเงินไปเก็บทุนการศึกษาลูกพร้อมเดินหน้าปรับปรุงรูปร่างและใบหน้าและฝากถึงภรรยาถ้ามีทะเบียนสมรสให้ตามกฎหมาย
อันนี้จบที่คำว่าอะไร text people people มา farmer ปาบ paraphrase ก่อน เหมือนเดิม แล้วเราค่อยมาอ่านจากไอ้ที่เรา edit ไว้เนี่ย นะทำให้มันเป็นพื้นฐานก่อน นะฮะไม่งั้นเราอ่านหนังสือน่าจะแบบเกินพันหน้าเราอ่านทันได้ไง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันนี้น่าจะเกินนะเกินที่คำนี้ดังนั้นย่อหน้านี้เอาออกไปเลย อันนี้เดี๋ยวที่อัดคลิปพอละ เนาะน่าจะรู้วิธีละ ก็แค่นี้ โอเค อยู่ไหนล่ะ หาไม่เจอ มันอยู่ไหนอันไหนคือซูม อันไหนคือซูมฮะ อ่ะ ยังไงเนี่ยอ๋อนี่ไงมัน stop แล้วก็ just pin stop share then end.